เล่นนานไปเลย มาครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง
始めよう。
นะครับในเกม Cardfight Vanguard นะวันนี้มาเป็น deck น้องคาริซ่านะครับกับ เจอกับแมกโนเลียนะครับแมกโนเลียที่เสริม 04 เข้าไปแล้วด้วยนะแมกโนเลีย Elder นะครับมาดูกันว่าคาริสาจะไหวหรือเปล่านะครับ เก็บ 2 แล้วกัน โอเค โอเค มี persona แต่อยากได้ออเดอร์มากกว่านะครับเอาจริง อยากได้ออเดอร์ติดมือสักใบหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ออเดอร์ ใน turn ของเกรด3ใช่ปะ นะครับแมกโนเลียเริ่มก่อนด้วยเนาะเพราะงั้นเขาจะเป็นเกรด4ก่อน
ターンエンド。
นะครับ มา
スタンドアンドドロー。
เข้า turn ครับจั่วฮิวเยี่ยม เยี่ยมไปเลยทิ้งครับ ไป
ライド。
skill ครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่ง
スキル発動。
จะจั่วก่อนหรือจะ search ก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมขอจั่วก่อนแล้วกันจั่วฮิวอีกแล้วเหรอ นั่นแย่ว่ะ
スキル発動。
อ่ะ skill ครับ เปิด top deck 7ใบ เอาเอิร์นเคล็กเกรด1หรือต่ำกว่า ขึ้นมือครับโอเค ผ่านเลย ไป เพราะว่าถ้าคาริซ่าไม่มี rear มันจะ
ヴァンガードにアタック。
ยืน13นะครับ
ノーガード。
ตีไปเลย
ドライブチェック。
ไม่มีถือว่าโอเคนะครบแล้วนะสมาชิกในทีม ครบแล้วนะครับ ครบป่าวะใช่ครบ 5คนพอดีนะครับ
ダメージチェック。
ไป แล้วก็ผ่านไม่มีอะไรแล้วครับ
ターンエンド。
นะเปิดโอเค
私のターンね。ドロー。
เข้า turn แมกโนเลียครับ ride เป็นเกรด 2 skill เกรด1เปิด
スキル発動。
top deck call เป็น heal เหมือนกันโอเคโอเค
スペリオルコール。
ดีนะครับถือว่าเจ้าๆกันไป
コール。
แล้วก็ลงเสือมานะครับ
ヴァンガードにアタック。
ผม ไม่ป้องกันแล้วกัน
ノーガード。
no guard van นะครับ
ドライブチェック。
แล้วก็การ์ดข้างเอา หมื่นเดียวเพราะว่าช่วง turn 2มันไม่ได้ใช้บาร์อยู่แล้ว
ダメージチェック。
นะครับ โอเคตกดอด้วยโอเคดังนั้นก็ไม่ต้องการ์ดนะครับได้มือเพิ่มด้วยใบหนึ่ง เยี่ยม
ターンエンド。
มาเข้า turn ครับ
私のターン。
Stand and draw
ドロー。
ตัวอะไรตัวคี skill ครับ ทิ้ง นี้แล้วกันนะครับ ride ครับคาริซ่าเกรด2 skill ครับ soul blast 1 soul blast อะไรก็ได้แหละ
スキル発動。
นะครับ แล้วก็ดู top deck 7ใบเอาเอิร์นเคล็กเกรด2หรือต่ำกว่า นะครับ ขึ้นมือเอาตัว search แล้วกันนะครับเพราะว่าตัว search หยิบเป็นไปได้นะครับหยิบตัว search ขึ้นมือดีกว่า นะ หยิบน้องคนนี้ดีกว่านะครับหยิบเอเวอรีนดีกว่าเพราะว่าเอเวอรีนอ่ะถ้าเรามีเอเวอรีนเราจะหาที่เหลือได้นะครับ เราจะหาที่เหลือได้ง่ายมากขึ้น อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเราก็เอาตีไปเลยเพราะว่า
ヴァンガードにアタック。
น้องจะบวก 5,000 ถ้าไม่มี rear
ノーガード。ドライブチェック。
นะครับ ตัวได้ปืนชิค no trigger อ่าฮะ
だよ。ダメージチェック。
อันนู้นก็เช็คไปไม่มีอะไรนะครับ ก็ มันมี พูดถึงเรื่องหนึ่งผมนึกขึ้นมาได้ผมเจอในกลุ่ม Vanguard นะครับว่ามีคนสงสัยว่าทำไม
マグノリアにライド。
draw trigger มันถึงมี shield แค่ 5,000 นะครับซึ่งต่างจาก trigger อื่นๆที่แบบ
発動。
มี shield 15,000 อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า ตอนแรกผมก็รู้สึก เฉยๆแบบมันก็มี 5,000 มันก็ปกติเพราะว่าไอ้เหี้ยมึงได้มือใบหนึ่ง <laughs> ทุกคนนึกออกใช่ปะมึงได้มือเพิ่มใบหนึ่ง มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ OP สุดๆแล้วนะ คือเราได้บวกหมื่นถ้าเราโดน damage ใช่ไหมครับเราได้บวกหมื่นหนึ่งใบแล้วเราก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือซึ่งการ์ดที่เราจั่วอาจจะเป็น PG ก็ได้หรืออาจจะเป็น
ヴァンガードにアタックだ。
shield 15,000อีกใบหนึ่งก็ได้ นึกออกใช่ไหมเพราะงั้นมันไม่แปลกที่ มันจะเป็นแค่ shield 5,000นะครับ นี่แล้วกันนะครับ2ได้ครับ
ガード。ドライブチェック。
ขอ2ได้ โอเครอด นะฮะนั่นแหละผมก็เลยไม่แปลกใจที่
ドライブチェック。
draw trigger มันจะเป็น shield แค่ 5,000 โอ้โหตก front เหรอถามจริงเชี่ย แง่ ตัวนี้เขาจะเอาหมีชมพูตีใช่ปะ ค่อนข้าง
マグノリアのスキル。
หยาบโลน มาดูกันว่าเราจะรอดมาได้หรือเปล่านะครับ เราจะตี3เลนนะ
ヴァンガードにアタック。
ตีออเรียแม่งให้หมดป่ะ แมกโนเลียเขาไม่มีเลียตีเขาจะเล่นไม่ได้ครับ โอ้ 25,000 อันนี้ได้แค่ 25,000 เท่า ขอ trig หนึ่งแล้วกันขอ trig หนึ่งขอ trig หนึ่ง ขอ trig หนึ่ง
ダメージチェック。
เยี่ยมนะครับมันจะได้การ์ดอีกข้างหนึ่งสบายขึ้นหรือเปล่าวะข้างนั้นมันจะ27ข้างนี้มันจะ 27 ข้างนี้ 43 43นี่ปล่อยเลยนับแรงเกิน
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
แล้วก็ไปการ์ดอีกข้างหนึ่งถ้าตกอีก trig หนึ่งจะดีมาก
ダメージチェック。
เยี่ยม
クリティカルトリガ
โอ้สุดยอด เหมือนกับสั่งได้ดั่งใจนะครับแต่ตอนได้ออก turn หน้าคือไม่มีละไม่มี trigger ละ นะครับ
ターンエンド。
turn <laughs> หน้าคือไม่มี trigger เล่นละ
私のターン。
โอเคเข้า turn จั่วครับจั่ว
ドロー。
PG มา ผมทิ้งเป็น ทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดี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  ทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดีทิ้งน้องคนนี้แล้วกันครับเรา search จากเอเวอรีนได้
さあ、この子の出番よ。
มา skill ครับคาริซ่า
ライド。
ไลโด skill ครับเมื่อลงสู่ช่อง Vanguard นะ counter blast หนึ่งครับ search ออเดอร์ขึ้นมือหนึ่งใบ
スキル発動。
ออเดอร์ครับคาริซ่าและผองเพื่อนมา เส้นทางสู่การเป็นไอดอลที่แข็งแกร่งนะครับ ผมจะ call เอเวอรีนนะครับ แล้วก็ skill เอเวอรีนครับ จะ counter blast 1ครับ
スキル発動。
แล้วก็จะ search เพื่อนได้ใบหนึ่ง ซึ่งเพื่อนที่ผมจะ search มานั้นเพื่อให้มันครบ5ใบก็คือน้องคนนี้ครับเลียวน่า search เลียวน่ามา call ครับ
ペリオルコール。
คือตัวของ เชี่ย call ผิดฝั่งที่ผ่านละ
コール。
call ผิดฝั่งจริงๆต้อง call ตัวนี้ลง เลนเดียวกันกับ เลนนี้แต่ว่าไม่เป็นไร
コール。
นะครับ จริงๆมันไม่ได้ search เนาะมันก็ search แหละครับแต่ว่ามันจะ search ชื่อซ้ำไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ระวังกันไว้ให้ดีๆถ้าสมมติว่าแบบเรา call ไปแล้วอย่างเงี้ย เราจะ search ไม่ได้นะครับอันนี้ก็มี5ใบแล้วเนาะเราก็กดไปเลยเอาเลยครับ skill
オーダー発動。
มา ฉันจะเป็นไอดอลที่แข็งแกร่ง ชี้5ใบบวก 5,000 นะครับชื่อไม่ซ้ำ มา battle ครับแล้วคู่แข่งเป็นเกียรติ3แล้วด้วยเราเอา van ตีเราจะเลือก ได้3เลนนะครับมีชมพูแรง อันนี้แรง3เลนนี้แล้วกัน
アタック。
เอ้ยตีผิดจริงๆต้องเอาเลียออกก่อนนะครับข้างหนึ่ง
ノーガード。ドライブチェック。
พลาด ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร จริงๆเราต้องเอาเลียออกก่อนนะ
ドライブチェック。
เพื่อที่จะได้เพิ่ม wave นะครับ
クリティカルトリガー。
เพื่อที่มันจะได้มีอีก wave หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเอาน้องเนี่ยแคทเธอรีนเนี่ยออกไปก่อนนะเราจะได้เพิ่มอีก wave หนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร พลาดไปแล้วถือว่าเราจะไม่พูดถึงอดีตนะครับ
これで終わり。
ไว้เลยคาริซ่าคุง
アタッ
คาริซ่าจังดิ2คลินะครับ
ク。まだよ。
นั่นแย่นั่นแย่
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ตกฮิวด้วยแต่ฮิวไม่ได้ปะผมมี3ใช่ฮิวไม่ได้ นะครับ แล้วก็เช็คไป
ダメージチェック。
มับโอ
オーバートリガー。
โอเวอร์ แม่เจ้า
スキル発動。
อ่ะ skill ครับ เอ้ย เห็น van ตี hit บวก 5,000 ใช้ skill van ก่อนแล้วกัน
こ のスキルで決着よ。
แล้วค่อยใช้ skill ตรงของแคทเธอรีน น่าจะแคทเธอรีนมั้ง skill van ครับจั่วหนึ่งชี้หนึ่งใบบวก 5,000 ชี้ใบนี้แล้วกัน อ่ะน้องเทเลบี้ใช่ปะ
スキル発動。
น่าจะเทเลบี้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ van ตี hit บวก 5,000 ครับ skill van ครับ
この勝負、
van ตี hit บวก 5,000
私に分がありそう。
จั่วหนึ่งบวก 5,000 จั่วออเดอร์ไหมจั่ว trigger รัวๆเลยนะครับเยี่ยมมาก ใช้ skill van ครับ
スキル発動。
มาชี้1ตัวบวก5,000ชี้ฝั่งนี้ สุดท้ายแล้วครับเทเลบี้
スキル発動。
power บวก5,000เนี่ย แล้วก็ไม่กดเทคนะเพราะว่ากดไปก็เสียคอร์สนะ มันลุกไม่ได้แล้ว แล้วไม่มีออเดอร์ด้วยจั่วเดทิกเกอร์สุดยอดจริงๆ
リアガードにアタック。
ตีเลียไปครับ ตัดเลียเขา บ้าบอแม่งได้ออกทิกเกอร์โอเวอร์
ノーガード。
โอเคผ่านนะครับ ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
ターンエンド。
ผ่านเลยไม่มีอะไรแล้วผ่านเลย
スタンドアンドドロー。
เขาจะไล่แมกโนเลียเอลเดอร์หรือเปล่า
呪角獣マグノリアエルダーにライド。
มาแล้ว อันนี้ถือเป็นการ spoil บล็อก04 ก่อนที่จะดู deck profile นะครับเนี่ย
マグノリアエルダーのスキル。
skill แมกโนเลียเอลเดอร์ครับเมื่อลง van call การ์ดจาก soul 1ใบลง rear
スペリオルコール。コールだ。コールだ。
แล้วก็มันจะปาดแถวหลังบวก 5,000 ด้วยมั้งแมกโนเลียเอลเดอร์
発動。
ใช่ปะถ้ามีแมกโนเลียนะครับถ้ามีการ์ดที่ชื่อแมกโนเลียอยู่ใน soul
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。
หรืออยู่ที่ rear guard อ่ะ น้องไอตัวเอลเดอร์ครับจะชี้ให้ rear guard แถวหลังทุกใบตีได้แล้วก็ power บวก 5,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ 25,000 25,000 ใช่ไหม 25,000 อ่ะการ์ดไปก่อนครับ ไว้ไปการ์ด van ไว้ไปปล่อย van หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
โอ้แต่เขา rear ออกก่อนวะ boost เลยด้วยอ๋อใช่เพราะว่าตัวนั้นมัน อันนี้นะ ผมจะเสพ แล้ว ก็ เดี๋ยวนะใบเดียวก็พอแล้วนี่หว่า ใช่ปะ 15,000 ใบเดียวพอใช่เกือบแล้วกู 15,000 ครับ
ガード。
ผมว่าจะปล่อย van ว่ะ แล้ว van เขาเป็นเกรด4ไงเพราะฉะนั้นมันจะ3ได้
ヴァンガードにアタックだ。
แต่เขาเอา rear ออกก่อนเลยเหรอ ตายเลยครับ trigger เยอะ ไม่กลัว
ガード。
ไม่กลัวไม่กลัวเว้ย trigger เยอะเว้ย กลัวเว้ย เหลือไว้เลนหนึ่งไหมเหลือไว้เลนหนึ่งเพื่อเอาไว้โยน
ヴァンガードにアタックだ。
trigger ให้นะครับอ่ะไม่ป้องกันเลย
ノーガード。ドライブチェック。
ขี้มา หมีชมพูนะครับ เธอหน้าผมเล่นไม่ได้นะเพราะว่าคาริซ่าไม่มีออเดอร์นะครับ
ドライブチェック。
เซ็งเลย
ドロートリガー。
draw โอเคโอเคไม่ใช่คี ไม่ใช่คีถือว่าโอเคมาก
ドライブチェック。
โอเคยังเป็น
ドロートリガー。
draw อยู่ นะครับแมกโนเลีย list นี้น่าจะใส่ draw เข้าไป4ใบ หรือไม่ก็อาจจะเป็น draw 6มา
マグノリアでアタック。
ダメージチェック。
ขออย่าตกออเดอร์ได้ปะ โอเค
ドロートリガー。
จั่วโอเวอร์จั่วออเดอร์ได้ปะ ออเดอร์เพราะว่านั่นอะ โอ้ไม่ใช่ผมอยากได้ออเดอร์มากเลยอะ
ヴァンガードにアタックだ。
ผมอยากได้ออเดอร์ โอ้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่มัน เกรดอะไรห้ามการ์ดอะเกรด2เหรอ มันชี้เกรด2ผมเหรอ เชื่อไอ้เกรด2ห้ามการ์ดไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะมันขออีก10,000ป่ะ ขออีก10,000เพราะงั้นผมจะเสียบไปเลยแล้วกัน นะครับมันห้ามการ์ดจากมือแต่มันไม่ได้ห้ามการ์ดจาก intercept นะครับไป
ガード。
โอเคเรามีอยู่แล้วนะครับมีครบเลยเราเหลือแค่ออเดอร์ใบเดียวขอออเดอร์
ターン
จั่วออเดอร์ แล้วน้องฉัน
スタンドアンドドロー。
draw ไม่ใช่ออเดอร์ มา Persona Light แล้วจั่วออเดอร์
ライド。
ขอร้อง เพื่อที่จะได้ full steam full จั่วคีไอสัตว์ โอ้โห turn นี้เลยเล่นไม่ได้เลยนะครับนี่คือข้อเสียหนึ่งของคาริซ่านะ ผมไม่ search แล้ว เอเวอรีนเพราะว่า ออกมากันครบแล้ว มา VanD เลยนะครับ
ヴァンガードにアタック。
โอ้โหเหมือนเดิมเลยกูกดผิดอีกแล้ว
ノーガード。
อ้าวไป
ドライブチェック。
จริงๆมันต้องเอาเรียตีไปก่อนแล้วค่อย VanD โอ้ my god
ドライブチェック。
พลาดผิด ตลอด นะครับ แม่เจ้า
これで終わり。
แล้วแม่งไม่ตก trigger ได้ไงประเด็นอะ โอ้โหเร็วเกินไงผมแม่ง
まだよ。ダメージチェック。
ต้องไปเปิดอันที่มันแบบว่า อันนี้มันถามว่าจะตีหรือเปล่า คือผมไปปิดไว้ไง เนี่ยไหนวะนี่จริงๆมันต้องถามก่อนว่าเอ้ยโอเคไหมที่จะทำอย่างนี้ นะครับ
スキル発動。
โอ้ไม่ทันแล้วนะครับไม่เป็นไร skill ครับบวก 5,000 skill ครับ นี่ขนาดว่ากูจั่วไป turn ที่แล้วนี่3ใบไม่เจอสักใบเลย ชี้1ตัวบวก 5,000 ครับ ชี้ นี่จั่ว1เดี๋ยว ไม่ใช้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  ไม่ใช้นะครับ ใช่ไม่ใช้ครับ ผมรำคาญไงแบบถามบ่อยก็เลยปิดได้ดีกว่า ไปตีเลย
ヴァンガードにアタック。
แต่ไอตอนตีมันก็ไม่ได้ถามกูนี่หว่า
インターセプト。
อันนี้พลาดเองละ อันนี้พลาดเองละ ตีเลยนะครับตีแวนเลย
ヴァンガードにアタック。
ปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่า
ガードだ。
โอเค เล่นพลาดนะครับจริงๆมันต้อง4 wave เว้ยเชี่ย
ターンエンド。
โอ้ my god
私ターンね。ドロー。
แย่นะแย่แย่แย่
マグノリアにライド。
ไลท์ทับด้วยนะครับ
マグノリアエルダーのスキル。
skill ครับเมื่อ ride call soul หนึ่งใบน่าจะ call แมกโนเลียป่ะ
スペリオルコール。
call แมกโนเลียนะเจซี
コー
call หมีชมพูมาด้วยโอ้
ル。
my god โอเค
Vanguard にアタック。スキル発動。
แย่ว่ะ แย่นะแย่นะ15เองนะก็กาดไป
インターセプト。
ก็ดีอย่างหนึ่งของแมกโนเลียคือมัน คือบางใบมันยังกาดแค่5,000ไง ถ้าเกิดว่าไม่ได้กด skill แบบเต็ม steam มัน
Vanguard にアタックだ。
นะครับ แต่อย่างเงี้ยก็ขอแค่5,000อัพให้5,000ให้
ガード。
แล้วก็แมกโนเลียอย่างที่ผมบอกมัน1ได้หยุดโลกนะครับ1ได้คือหยุด
Vanguard にアタックだ。
ชีวิตหยุดอยู่ตรงนี้เลย ผมอยากได้ออเดอร์มากเลยออเดอร์แม่งไปอยู่ไหนหมดวะ
ガード。
กองกูเหลือ15ใบแล้วเนี่ยไม่เจอออเดอร์สักใบ ผมเชื่อว่าออเดอร์มันจะอยู่ top deck เว้ยแล้วถ้าเกิดว่าผมปล่อยไปเนี่ยแม้แต่นิดเดียว
ヴァンガードにアタックだ。
มันเอ้ากดผิด
スキル発動。
ถ้าเกิดว่าผมปล่อยหลุด damage ไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ออเดอร์มันจะ อันนี้เว้ย มันจะตก damage zone ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น
完全ガード。
เพราะฉะนั้นผมจะกาดแม่งให้หมดทุกเลนไอ้เหี้ย
Vanguard にアタックだ。
อ้าวโอเค PG ไหมครับเมื่อกี้กาดผิดนะ ไม่
スキル発動。
ต้องไปทำตามครับ คิวเลย มา
完全ガード。ドライブチェック。
เกรดหนึ่งชิบหายแล้วไอหมาตัวนั้นมันห้ามเกรดหนึ่งได้นี่หว่าแต่ว่ามันจะห้ามยังไงเนี่ยสิอันนี้ผมลืมแล้ว
ドライブチェック。
skill มันห้ามยังไงวะ
ドライブチェック。
มันห้ามยังไงวะเดี๋ยวนะ
Vanguard にアタックだ。
โอเคกัดได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบทฤษฎีนั้นให้ดูนะครับ ว่าเนี่ย
ノーガード。
ออเดอร์ของคาริซ่ามันจะอยู่ top deck เว้ย
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ไม่ใช่เหรอ เชี่ยนั่นโอเคโอเคไม่ใช่โอเคกูนึกว่าใช่ ใช่แต่ว่าใน damage zone กูนี่ trigger ทุกใบเลยนะ <laughs> damage zone ผมนี่ trigger ทุกใบเลยนะครับถามจริง
ターンエンド。
จั่ว persona แล้วก็
スタンドドロー。
persona ride แล้วก็จั่วออเดอร์ จั่ว heal กูปล่อย heal ไป2รอบก็จบแล้ว ไม่จะไปรู้ว่าเฮีย พอไปครับ
コール。
เอาไป คราวนี้ไม่เล่นผิดแล้วนะ ไม่เล่นผิดแต่ตีไม่ถึง ไม่เป็น continue ไงประเด็นอะ มันเป็น text con เว้ยเพราะงั้นมันจะบวกใน turn คู่แข่งด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกใบมันจะยืน15นะครับ แต่แมกโนเลียลิสนี้เขาไม่ได้ใส่ยุงนะ โอ้ my god เนี่ยมันไม่มีพอคาริซ่าไม่มีออเดอร์แล้วมันเล่นไม่ได้เลยอะ
リアガードにアタック。
ตีเรียไปครับ อย่างน้อยแมกโนเลียเขาออก
ノーガード。
ใบนึง ตีไม่ถึงด้วยมัน15
ヴァンガードにアタック。
กูตีไปเลยครับ โอ้ my god โอเวอร์หน่อย
ガードだ。ドライブチェック。
persona อะไรเฮีย กูปล่อยหลุดไปตั้งแต่แรกก็จบแล้วแล้วเผลอๆแม่งออเดอร์เนี่ยขอดู
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
มันตีไม่ฮิตมันจะไม่ลุก โจในข้างนี้ จบแล้วนะครับจบแล้ว
ヴァンガードにアタック。
โอ้ my god
ガードだ。
จบแล้วนะครับ สู้ไม่ได้เลยอ่ะไม่เชิงว่าสู้ไม่ได้หรอกผมเล่นพลาดไปหลายช็อตด้วย
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
ผมเล่นพลาดไปเยอะ แล้วก็ออเดอร์ไม่ขึ้นเลย
マグノリアにライド。
นะมึงก็ยังจะไล่ลงมาใหม่ ผมเล่นพลาดเองแล้วก็
ヴァンガードにアタックだ。
อันนี้เอง
スキル発動。
ออเดอร์ไม่ขึ้นเองนะจั่วไม่เจอเอง กูไม่ป้องกันเลยเข้ามาไอ้สัส
ノーガード。ダメージチェック。
ดู <laughs>
ヴァンガードにアタックだ。
จริงๆรอดได้อยู่นะผมคิดว่ารอดได้อยู่แต่ว่าช่างแม่งแล้วกัน
ノーガード。
ไอ้เหี้ย จบละแค่นี้แหละ
ダメージチェック。
คิดดูดิออเดอร์4ใบแม่งอยู่ใต้กองอ่ะทุกคนคิดดู ออเดอร์4ใบมันอยู่ใต้กองเป็นไปได้ไงวะไอ้สัตว์ เหลือจะเชื่อ ออเดอร์4ใบอยู่ใต้กอง <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็คาริซ่ากับออเดอร์ที่หายไป นะครับ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ไม่กระทบมากเลย ขอบคุณครับ